สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงระดาสบา ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลง แมวเหมียวเรียกเขี้ยวยิงฟัน แมวเอ้ยแมวเหมียวรูปร่างปะเกลียวเป็นนักหนา ลองเรียกเมียวเมียว เดี๋ยวก็มา เข้าแขนเข้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารัก เขาต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับ ว่ามันจะตันดู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ยขอบคุณค่ะ